พื้นที่แบบไหนที่เป็นพื้นที่ความสุขในแบบของคุณ พื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจว่าทุกคนในครอบครัวจะปลอดภัยในทุกสถานการณ์ พื้นที่ที่คุณสามารถออกแบบ ปรับเปลี่ยน และกำหนดทุกความลงตัวได้ ในทุกเงื่อนไขของชีวิต พื้นที่ที่จะยกระดับและถ่ายทอดความเป็นตัวคุณ เพื่อให้โลกจดจำคุณในแบบที่คุณต้องการ COTTO เติมเต็มพื้นที่ความสุขในแบบของคุณ